มีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ
พิมพ์บนเส้นประใน Word แล้วตัวอักษรวิ่งหนี เส้นประเลื่อนหรือพิมพ์ทับไม่ได้ คุณไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหานี้ ไอทีข้างบ้าน เข้าใจดีว่าปัญหาง่ายๆ ที่หลายคนมองข้าม กลับเป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำงาน ในวิดีโอแรกของช่อง ITข้างบ้าน เราจะมาสอนวิธีแก้ปัญหายอดฮิตนี้แบบละเอียดเข้าใจง่ายทำตามได้ใน หนึ่ง นาที ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือใช้ Word มานานแล้วแต่ยังไม่เคยรู้เคล็ดลับนี้
หนึ่ง ไปที่เมนูมุมซ้ายบน เลือกเมนูหน้าแรก แล้วสังเกตสัญลักษณ์ที่เป็นตัว U ให้กดที่เครื่องหมายลูกศรด้านขวาตัว U เพื่อเลือกรูปแบบเส้นประที่ต้องการ สอง นำเมาส์ไปคลิกตรงจุดที่ต้องการสร้างเส้นประ แล้วกดปุ่มแท็บบนแป้นพิมพ์ จะปรากฏเส้นประขึ้นมาตลอดทางที่เรากดแท็บ เมื่อสิ้นสุดให้เรากดที่สัญลักษณ์ตัว U เพื่อปิดการสร้างเส้นประ มาลองพิมพ์บนเส้นประกันดูเลยครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีพิมพ์บนเส้นประใน Word ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ อยากส่งต่อความรู้แบบนี้ และอยากดูวิดีโอแบบนี้อีก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องขอบพระคุณมากครับ